นมาเราก็ไม่ต้องทำอะไร เราก็ทำไอ้นี่อย่างเดียว พี่นงอ่ะ ตอนนี้พี่นงไม่มีเหรียญเลยในช่องพี่นงพี่นงชาแนลเนี่ย พี่นงไม่มีเหรียญเลยมันต้องได้10 เหรียญถึงจะส่งขอพินได้ ใช่ไหมคะพี่นี สวัสดีค่ะพี่นีพี่นีครัวไทยเนาะสวัสดีทักทายก่อนนอนจ้าพี่ขอบคุณนะคะ ขอบคุณพี่นีนะคะที่แวะเข้ามาเนาะ กำลังคุยกันเรื่องโดนทำโทษอยู่ <laughs> ม่วนซื่นบ้านนาเนาะ วันนี้ได้คุยกันแล้วโดนทำโทษไป1 เดือนจะไม่เป็นไรชิวๆ <laughs> ช่องพี่นงคานโดน4 เดือน <laughs> ขอบคุณนะขอบคุณพี่ขอบคุณ ทำ อะไรเกิดขึ้นเราต้องตั้งสติ ตั้งสติให้ดีเลยขอบคุณนะคะพี่นี ขอบคุณพี่นีนะที่ไม่ทิ้งกันนะ บวกหนึ่งนะคะพี่นี อันนี้ พี่นงคานบวกหนึ่งนะ บวกหนึ่งกันจ้า บวกหนึ่งนะคะพี่นี พี่สาวที่แสนดี เดินคู่กันมา เจอกันมานี่ก็1 ปีจะเข้า2 ปีแล้วเนาะ <laughs> ไม่เป็นไรสู้ สู้เหมือนเดิมแต่ตอนนี้ไม่มีเหรียญ จะส่งเรื่องขอพินแต่ไม่มีเหรียญ บ้านรองไม่ต้องบวก อ๋อค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ บวกไว้ <laughs> กินกับอะไรนะ กิน กับข้าวแซ่บๆอะไรนะ กินกับข้าวแซ่บๆ <laughs> บ้านพี่นีใช่ไหม <laughs> บ้านพี่นีมีแต่ของอร่อย บ้านพี่นีก็ บางทีก็ อาหารอีสานก็มีนะ วิ่งหาพี่นงตั้งหลายรอบ แต่เมื่อคืนแต่ละคืนจะไม่เป็นไร เมื่อคืนพี่นงก็พัก แล้วน้องแพรวาขึ้นเมื่อตอนเย็นพี่นงก็ไปเอาน้องแมวจากคุณหมอมาเพราะว่า เขาไม่รู้ตัวเลยเนาะ ทำหมัน <laughs> ทำหมันชาย <laughs> พาลูกชายไปทำหมันชายมา ตอนนี้ก็อยู่ในกรง ทานข้าวทานยาแล้วเขาก็หลับไปแล้ว เปิดพัดลมให้ตัวหนึ่ง จ้ะไม่เป็นไรไม่เป็นไร ข้าวงามแล้วเนาะ แพรวาข้าวงามแล้วเนาะ ไปถ่ายทุ่งนาข้าวมั่งก็ได้ ถ่ายทุ่งนาข้าวแล้วก็บรรยายเสียง เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่นงจะไปถ่ายต้นไอ้นั่นให้ดู เอามาลง ต้นรวงผึ้ง ต้นรวงผึ้งรัชกาลที่10ต้นรวงผึ้ง เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่นงจะไปถ่ายให้ดู ถ่ายเอามาลงสวยมาก ดอกเป็นก้อนเลยแล้วเชื่อไหม ตัวผึ้งเต็มเลยดำเลย ที่ดอกเขาอ่ะ เขาถึงเรียกดอกรวงผึ้ง ถ้างั้นนอนนะแพรวาเนาะ พี่นงรบกวนแค่นี้ละค่ะ 32 นาที รบกวนเพื่อนๆแค่นี้แหละ เพราะว่า อาจจะ4 ทุ่มเนาะ เดือนสิงหาคมพี่จะ ครบ1 ปี อะไรนะ ครบ1 ปีที่ YouTube เดือนสิงหา เดือนนี้ใช่ไหมพี่ เดือน สิงหาเนาะ เดือน เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ถึงใช่ไหม <laughs> ไม่รู้อ่ะ หนูเจอพี่นีมา เจอพี่นีมานะ ก็น่าจะได้1 ปีแล้ว ก็ได้จะพร้อมๆกันเนี่ย ไล่ๆกันนะ ที่เราเจอกัน แล้วเราก็บอกว่า จะทำยังไง ไลฟ์สดยังไงเนาะ พอพี่นีไลฟ์สดพี่ นีผ่านปึ๊ดไปเลย พี่นงโดนตีมือแปะ <laughs> ก็เลยไปไม่ได้เลย ไปไม่เป็นเลย ส่วนช่องนง พี่นงชาแนลเนี่ย รอให้ครบ10 เหรียญก่อนจะพี่นีถึงจะขอพินได้นะ ก็ทำไปเรื่อยๆค่ะ ไม่เป็นไรเนาะ ค่ะ ถ้างั้นก็ขอตัวเนาะ เพื่อนๆจะได้พักผ่อน ผ่านแล้วก็